ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai War Machines ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีทางทหาร ยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยและพลังการรบระดับโลก และถ้าคุณคือคนหนึ่งที่สนใจเครื่องบินรบ รถถังหรือระบบอาวุธแห่งอนาคตคุณมาถูกที่แล้ว เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงพลังและลึกลับที่สุดในโลก B-2 Spirit รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาแต่มันคือการเกิดใหม่ของตำนานทางอากาศ เครื่องบินล่องหนรูปทรงปีกบินที่เคยสร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก ตอนนี้ได้ถูกปรับปรุงใหม่หมดจดทั้งรูปร่าง วัสดุระบบขับเคลื่อนและความสามารถด้านเทคโนโลยีเพื่อให้พร้อมสู้ศึกในสมรภูมิอนาคตอย่างแท้จริง แล้วทำไมประเทศไทยถึงควรให้ความสนใจ คำตอบคือ B-2 Spirit รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินโจมตีแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นด้านอำนาจอากาศ และในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ การเข้าใจเทคโนโลยีระดับสูงแบบนี้ เป็นสิ่งที่ประเทศอย่างเราต้องไม่มองข้าม มาเริ่มกันที่จุดเด่นที่สุดของ B-2 ความสามารถในการล่องหนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ล่าสุด มีระบบจัดการลายเซ็นความร้อนและเสียง ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นแม้จะใช้เรดาร์หรืออินฟราเรดสมัยใหม่ก็ตาม ในขณะที่รูปร่างปีกบินอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่รายละเอียดถูกออกแบบใหม่หมดให้มีค่าสะท้อนเรดาร์ต่ำที่สุด ไม่ว่าจะบินในกลางวันหรือกลางคืน ศัตรูแทบจะไม่มีทางรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนจนกว่าจะสายเกินไป ระบบขับเคลื่อนก็ถูกพัฒนาใหม่ใช้เครื่องยนต์ที่เงียบขึ้นร้อนน้อยลงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นทำให้สามารถบินได้ไกลกว่ารุ่นเดิม โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยๆ และเมื่อนำไปใช้งานร่วมกับเครื่องบินเติมน้ำมันลำใหม่ของสหรัฐอเมริกา มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั่วโลกอย่างแท้จริง แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือสมองของมัน ระบบ เอ ไอ ประมวลผลภารกิจอัจฉริยะ B-2 Spirit รุ่น สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่รอคำสั่งจากนักบินหรือศูนย์บัญชาการ แต่มันสามารถรวบรวมข้อมูลจากดาวเทียม โดรนและสนามรบแบบเรียลไทม์วิเคราะห์ภัยคุกคามและตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางหรือเลือกอาวุธที่เหมาะสมเองได้ ภายใต้การควบคุมของมนุษย์นี่คือการผสมผสานระหว่างสมองกลกับความสามารถของนักบินระดับสูง ที่เปลี่ยนเครื่องบินลำนี้ให้กลายเป็นนักฆ่าอัจฉริยะ ในด้านอาวุธ B-2 รุ่นใหม่นี้บรรทุกอาวุธได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง ระเบิดทะลวงบังเกอร์ ขีปนาวุธครูซระยะไกลหรือแม้แต่อาวุธความเร็วเหนือเสียง นอกจากนี้ยังคงสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ ทำให้มันยังเป็นแกนหลักของระบบป้องปรามของสหรัฐอเมริกา สิ่งสำคัญคือมันสามารถโจมตีเป้าหมายลึกในแดนศัตรูได้โดยไม่ต้องให้ใครรู้ตัว ลองจินตนาการว่าเครื่องบินล่องหนบินเข้าสู่เขตป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของศัตรู ทำลายศูนย์บัญชาการหรือฐานยิงขีปนาวุธสำคัญ แล้วบินกลับออกมาโดยไม่มีใครจับสัญญาณได้ นั่นคือพลังของ B-2 Spirit รุ่นใหม่ ในภูมิภาคของเราที่เต็มไปด้วยการพัฒนาอาวุธความขัดแย้งทางทะเลและการแข่งขันด้านเทคโนโลยีประเทศไทยจำเป็นต้องเข้าใจอาวุธลักษณะนี้ ไม่ใช่เพื่อจะเลียนแบบแต่เพื่อจะรู้ว่าโลกกำลังเดินไปทางไหน และเราควรเตรียมตัวอย่างไร Royal Thai Air Force มีพัฒนาการที่ดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เรามีเครื่องบินรบไกรเพน ระบบตรวจการทางอากาศและโดรนล้ำสมัยแต่การศึกษาว่าเครื่องบินอย่าง B-2 Spirit ทำงานอย่างไรช่วยให้เราเข้าใจถึงช่องโหว่ของเราเอง เช่นระบบเรดาร์ของเราสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้หรือไม่ เรามีระบบป้องกันที่ตอบสนองได้รวดเร็วพอหรือยัง นอกจากนี้เรายังต้องคิดถึงอนาคตขององค์การสู้รบแบบเครือข่าย การเชื่อมโยงระหว่างเครื่องบิน โดรนดาวเทียม และฐานบัญชาการแบบเรียลไทม์ B-2 Spirit เป็นเพียงหนึ่งในชิ้นส่วนของระบบสงครามยุคใหม่ ที่จะเปลี่ยนรูปแบบการรบทั้งหมด ในบางสถานการณ์เครื่องบินลำเดียวสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการสื่อสาร การโจมตีและการป้องกันตัวเองไปพร้อมกัน และในอนาคตประเทศไทยอาจต้องลงทุนในระบบที่คล้ายกัน ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินแบบ B-2 แต่ต้องเข้าใจว่าศัตรูในอนาคตอาจมี และเราต้องพร้อม เครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้เป็นแค่ยุทโธปกรณ์แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การควบคุมท้องฟ้าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในขณะที่ประเทศไทยยังไม่มีแผนจะจัดหาเครื่องบินระดับนี้ แต่เราควรเรียนรู้สังเกตและประเมินอย่างรอบคอบว่าเทคโนโลยีนี้จะมีผลกระทบอย่างไรกับภูมิภาคของเรา สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าในอนาคต Royal Thai Air Force จะพัฒนาเครื่องบินล่องหนขนาดกลางสำหรับภารกิจโจมตีเชิงลึกในภูมิภาค จะเป็นไปได้หรือไม่ และถ้าใช่เราควรเริ่มต้นจากอะไร เทคโนโลยีความร่วมมือกับต่างประเทศหรือการพัฒนาภายในประเทศ ขอบคุณที่รับชั่วโมง Thai War Machines ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารเครื่องจักรสงครามและยุทธศาสตร์การป้องกันของโลก และของไทย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สงครามอาจยังไม่เกิดขึ้นแต่การเตรียมพร้อมคือสิ่งสำคัญที่สุด